สวัสดีนะครับ คุณกำลังอยู่กับผมกระต่ายพฤษภานะครับ ทาง Junjan Channel นะครับ รายการวันนี้ตู้กับข้าวนะครับ อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการสร้างโครงสร้างของกระชังบกนะครับ เมื่อวานนี้ผมได้สร้างรูปแบบของไม้นะครับ แต่มันค่อนข้างที่จะทำยากนิดนึงนะครับ ถึงจะถูกกว่าก็จริงนะครับ ผมก็เลยวันนี้ลองทำในลักษณะที่เป็นท่อ พี วี ซี นะครับ ผมจะทำสองกระชังนะครับ จะทดลองเลี้ยงปลานิลหรือไม่ก็ปลาสลิดแล้วก็ปลาหมอนะครับ แต่คงจะเลือกมาสองอย่างนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆช่วยคิดให้หน่อยนะครับ ว่าผมควรจะเลี้ยงปลาอะไรดีนะครับ เป็นการทดลองเลี้ยงนะครับ ผมเองก็ไม่ได้มีความรู้เลยในเรื่องนี้นะครับ อยากจะลองเลี้ยงเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเบื้องต้นลองมาสร้างกระชังกันก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ซื้อมานะครับ ผมซื้อกรรไกรตัดมานะครับ แล้วก็ข้อต่อทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามทางฉากนะครับ แล้วก็สี่ทางฉากและสามทางตัวทีนะครับ ก็ต้องทดลองไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะถนัด ใช้วัสดุแบบไหนนะครับ ส่วนผมก็เมื่อวานก็ลองทำแบบไม้ดูแล้วดูมันยุ่งยากมากนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับ ระหว่างปลานิลหนึ่งบ่อ ปลาหมอหนึ่งบ่อนะครับ แล้วก็ ปลา สลิดหนึ่งบ่อ ผมทำแค่สองบ่อ ผมมีตัวเลือกอยู่สามอย่างนะครับ ลอง เพื่อนๆอยากดูอยากเห็นผมเลี้ยงปลาอะไรก็ ช่วยบอกมาได้นะครับ ยังตัดสินใจไม่ถูกนะครับ มาอัปเดตให้ดูกันเป็นตอนๆไปนะครับ อันนี้จะได้ หนึ่งบ่อนะครับ ลองดูความ ห่างกันนิดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ โอเคนะครับ ตอนนี้ตัดเสร็จแล้วนะครับ ผมตัดเสร็จแล้ว ตอนแรกก็งงๆอยู่นะครับ ว่า ตัดผิดหรือตัดถูกนะฮะ <laughs> แต่ก็อันนี้คือได้แล้วนะฮะ ลองมาประกอบกันนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ความกว้าง หนึ่งเมตร คูณสองเมตร สูงห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ก็ ดูกันหลายๆมุมเลยนะครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวรอกระชังที่สั่งนะครับกำลังมาแล้วก็ประกอบให้เสร็จให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปตั้งใช้งานกันเลยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ระหว่างปลานิลหนึ่งกระชัง ปลาหมอหนึ่งกระชัง แล้วก็ปลาสลิดหนึ่งกระชังนะครับ มีใครอยาก เห็นผมเลี้ยงปลาชนิดไหนนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะเลี้ยงทดลองเป็นงานอดิเรกนะครับ เพื่อที่จะหาความรู้ใหม่ๆนะครับ แล้วแน่นอนนะครับ ตู้กับข้าวของเรารายการนี้ บางครั้งก็ไปตกปลาบางครั้งก็ ทำรายการที่เกี่ยวกับ การทำมาหากินของกินหาของกิน การใช้ชีวิตอยู่รอดใน ชีวิตประจำวันนะครับ เราจะทำรายการตู้กับข้าวในเรื่องของกระชังบก แล้วก็เลี้ยงปลาชนิดต่างๆนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามานะครับ เพราะผมอยากจะเลี้ยง จริงๆผมก็อยากจะเลี้ยงทุกชนิดนะครับ แต่ว่าเราเริ่มต้นเราไม่ควรจะเลี้ยงเยอะ นะครับ ตอนแรกตั้งใจจะเลี้ยงสามบ่อ แต่ดูงบประมาณแล้วไม่น่าจะพอนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวได้เสร็จวันไหนลงมาเลี้ยงปลาวันไหน แล้วก็ค่อยจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับ ช่วยกันนะครับผม สวัสดีครับ